สวัสดีครับผม
เด่นในวันนี้เราเจอกับเพชรสังวาลย์นะเคยชกมาสัก2
ครับ
ปีที่แล้ว
เกือบ 2 ปี
วันนั้นที่2 ปีที่แล้วร้อยเท่าไหร่วันนั้น วันนี้ร้อย
129
ก็ขึ้นมาหน่อยนะเป็นไงว่าเช้ามา
พอดีครับ
เฮ้ยมันลง รอบที่แล้วชกร้อยเท่าไหร่นะ
20ครับ
อันนี้โหลดลงมาหน่อย
ครับ
คุมกิโลรอบนี้เอา
4 โล
เราน้ำหนักปล่อยๆเท่าไหร่
ก็58 59
เรานี่ก็ประเภทเปิด
ครับ
ลุยคล้ายๆกันแล้วมั้ง
ครับ
ว่าเช้าถ่ายรูปข้างในใครยาวกว่า
เขาครับ
เขายาวกว่านะ เรา3 ไฟต์ล่าสุดนี้ชนะหมดไหม
ชนะหมด
ล่าสุดชนะใครวันนั้น
จุดที่นี่ครับ
เราเป็นคนจากจังหวัด
บุรีรัมย์ครับ
ฝากไว้กับเชียร์นะวันนี้
ขอให้พี่น้องชาวบุรีรัมย์ช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมนะครับ
เต็มที่นะ
เต็มที่ครับผม
ขอโชคดีครับ
สวัสดีครับ
โอเค
ครับผมสวัสดีครับ
เพชรสังวาลย์วันนี้กลับมาเจอกับเจ้าเด่นอีกครั้งหนึ่งเคยเจอเขา2
ครับผม
ปีที่แล้วไหม
ใช่ครับ
วันนั้นร้อยเท่าไหร่
120 ปอนด์ครับ
วันนี้119นะ
ครับผม
เราก็รอบนี้ไปซ้อมอยู่พีเคกี่วันนะเขาพีเคเนี่ย
ครับ ก็เกือบเดือนครับ
เกือบเดือนนะของเราก็ประเภท เปิดเกม
ครับผม
แรกอาวุธหลักๆของเราศอกหรือหมัด
ก็หมัดกับศอกครับ
หมัดกับศอกนะเราชกมวยมาตอนนี้รวมๆ
ก็น่าจะ100ไฟต์แล้วครับ
3 ไฟต์หลังเราชนะกี่ไฟต์
ก็ชนะ2แพ้1ครับ
ชนะ2แพ้1นะ
ครับผม
น้ำหนักไปปล่อยทีดิ
น้ำหนัก60 กิโลครับ
เราชกถึง100ไม่หน่วยเนี่ย
น่าจะถึงแล้วครับ
ถึงนะ
ครับผม
ลูกหลานจากจังหวัด
พระพาชัยครับ
ฝากแฟนคลับเชียร์ในวันนี้คู่เอกเอา
ก็ฝากด้วยครับผม พี่น้องชาวบุรีรัมย์พระพาชัยประโคนชัยครับ ก็วันนี้เพชรสังวาลเต็มที่แน่นอนครับผม
ขอโชคดีครับ
ครับ
โอเค